เย้สวัสดีคนเลย เอ้าวันนี้บอกของแพงก่อนนะเมื่อกี้มีคนถามว่าอะไรนะความฝันของฉันเมื่อไหร่มันจะปรากฏนะคุณครูก็อยากบอกของแพงเลยหลายคนเขาเรียกว่าโฟกัสผิดจุดเนาะคุณรู้ไหมว่าเวลาคุณจูนซอสนะหรือว่าจูนตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะไม่สนเรื่องเวลาเลยเพราะว่าคุณมีความสุขทุกขณะระหว่างทางเลยแล้วที่สำคัญก็คือถ้าอยากรู้ว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยจะสำเร็จเมื่อไหร่นะหรือความฝันฉันปรากฏเมื่อไหร่เนี่ยขอให้คุณรู้ไว้ก่อนว่าสิ่งอื่นเนี่ยมันเคยสลักสำคัญเท่ากับว่าตอนนี้ของคุณเนี่ยจูนหรือไม่จูนนี่จูนก็คือ มีความสุขหรือเปล่านะมีความสุขแค่ไหนโอเคไหม เพราะมันไม่เคยสลักสำคัญเห็นไหมล่ะเท่ากับว่าตอนนี้คุณเบิกบานหรือไม่เบิกบานเพราะทำไมรู้ไหมไอ้จุดที่คุณจูนเนี่ยคือจุดที่เป็นความสำเร็จของชีวิตนี่ที่แท้จริงนะเพราะนั้นอยากให้ทุกคนได้ตรงประเด็นนะอ้าวรักทุกคนเลยอย่าลืมไป add ไลน์เอ้ย add add ไลน์ add ไลน์ที่